วัสดีค่ะ วันนี้กวางกับมดนะคะ ก็อยู่ที่วัดบางนานอกนะคะ วันนี้เราจะไปปั่นจักรยานที่บางกะเจ้านะคะ ซื้อของรองท้อง นี่ แน่นอนแล้วกันนี่น้องมดน้องมด เห็นเขารีวิวกันนะคะ ก็เลยตามมานะคะ ต้องข้ามเรือด้วย นี่ข้างหลังข้างหลัง กินอะไรคะวันนี้
ข้าวผัดกับไข่ต้ม
แน่นอนมันดูดีกว่าเหรอกล้อง ไข่ต้มนะคะอุ้ยดูข้างหลังดูสวยน้องมดด้วย
ข้าวผัด
ข้างหลังสวยเนาะ
เออ
อ่ะตามมดไป นี่ไงท่าเรือมด อันนี้เป็นถึงท่าเรือแล้ว อันนี้คือเรือ
ไหมว่าไป
ใช่ใช่ อันนี้คือมอไซค์ขึ้นบนเรือเลย ถามพี่เขา พี่คะ ไปปั่นจักรยานที่นู่นทางนี้ขึ้นนี่ใช่ไหม ปั่นจักรยานบางกะเจ้า ขึ้นตรงนี้
พอจ่ายตังค์ขวามือก็มีจักรยานเช่า
อ๋อโอเค แล้วอันนี้คือเขาเอามอไซค์ข้ามไปเหรอ
ครับนี่มอเตอร์ไซค์
แต่รถยนต์ข้ามไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อ
รถยนต์ไปข้ามนู่นแหละแพเพตา
อ๋อ อีกแพหนึ่งแพชื่ออะไรนะคะ
เพตา
มอไซค์ข้าม สวัสดีค่ะกำลังข้ามเรือนะคะกำลังกินนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ท่าเรือไม่ใช่สิเรือออกแล้ว เรือกำลังข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ผมบอกว่ากินแล้วเรา สวยมากเนาะสวยนะมดสวยอยู่นะ นี่ค่ะทุกคนมอไซค์ก็สามารถขึ้นได้แบบนี้เลยนะคะ มอไซค์นี่ขึ้นรถไปเลยค่ะ ขึ้นรถกลับจากทางเรือ ขอทิ้งด้วย มีการแยกขยะด้วยยินดีว่าขยะ นี่ขวด มดเอาคันไหน
สูงไป
เบอร์ 004
สูงไปปะวะ
มีเกียร์เนี่ย80มันจะเบา
อันนี้เบากว่า
ของหนูอันนี้
มันจะเบา
คันไหนขับใช้ดี
แล้วลองดูเลยว่าขาหนูจะเหมาะกับ
หนูเอา
เอาคันนี้ใช่ไหมคนอวบ
คนอวบเอาห้องคันไหนก็ได้ค่ะ
คนอวบเอาคันนี้ขามันเต็มแล้วค่ะไม่ได้
โอเค โอเค งั้นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
14
ที่มี
ซ้าย
อ๋อ ทางซ้ายใช่ไหมคะ
ตลาดน้ำไปซ้าย
งั้นเราไปตลาดน้ำก่อนเนาะ
ได้
มึงทำไมเราสวยล่ะ เออ
ถึงสะพานสูงอะ
จะจัด อันนี้ก็เป็นวัด อันนี้ก็ได้จักรยานมาแหละ จะล้มกับคอนเทนต์ที่ได้อ่ะมึงขับนำอามดอามดลง มดลงไป
เดี๋ยวเอารถมอเตอร์ไซค์ไปก่อน
อามดอื้อหือมึงต้องอยู่ในกล้องในคอนเทนต์กูมาแหละ ถึงแล้วค่ะทุกคน สี พระ มดนำนะมด สรุปคือมันเป็นเกาะใช่ไหม อ๋อไม่มีอะไรขายมีต้นไม้ ช่วงนี้จะเงียบเพราะว่าเขาไปเที่ยว สงกรานต์พระประแดงกันนะคะตอนนี้ที่นี่ก็จะเงียบแบบนี้ตลาดน้ำ ดีวันนี้ไม่มีคนหัวปกติคนเยอะ ซ้ายหรือขวา ไปนี่กันค่ะ อันนี้คือบ้านกอบัวเหรอ ชิลมาก โฉมหน้า <laughs> ชิล เหมือนอยู่ต่างจังหวัด มดปวดขาไหม ปวดไหม ค่ะ จะบอกว่าเราหลงทางไป จะไปขึ้นเรือพระประแดงมด แต่เราก็มาถึงที่ สวนสาธารณะแล้ว มดเล่าสิ
ก็คือ <laughs> ก็คือ
เพื่อนส่งแมป2อัน
ใช่คนละแชทกันแต่เสือกไปเปิดในไอ้กลุ่มใหญ่แล้วนู่นเลยจะพากูออกไปนู่นซูเปอร์ไฮเวย์กับ
พระประแดง
จักรยานสองคัน
ก็แบบว่า
จะปั่นออกไปดีที่รู้ตัวทันแต่ก็เกือบถึงแล้วล่ะ รู้ตัวทัน
ก็เลยถามว่าเอ๊ะกวางมันต้องข้ามทางด่วนด้วยเหรอ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนมันจะเป็นแมปแล้วก็ถ้าเป็นรถยนต์มันจะขึ้นฝั่งพระประแดงถ้าเป็นข้ามเรือจะเป็นฝั่งบางนาเนาะ
ใช่ถูกเราก็แบบกลับตัวทันอีนี่ก็กลับรถเลย ทิ้งกูเคว้งอยู่คนเดียวกู
ใช่
ไกลไปกิโล
ขอต้อนรับสู่ช่อง Queen of Leon <laughs> เดี๋ยวโชว์รูปให้ดูเนาะ
ได้สวย
สวยแสงสวยนะคะ
สวยเออ
ชื่อช่องยังไม่มีการันตีว่าหลงทาง โอเคคลาสศาลาการประเรียนค่ะที่นี่
เออ
จะโชว์รูปศาลาการประเรียน
เพิ่งทำบุญเสร็จ
ไม่ใช่ เราจะไปที่คาเฟ่กันเนาะวันนี้
ใช่ชิคชิคคูคู
แต่มึงต้องเลือกคาเฟ่ด้วยนะว่าจะเอาที่ไหน
เรื่องคาเฟ่ได้เราก็จะไปชิคที่มันชิคชิคคูคู
ซึ่งไม่มีแล้วมีไหมมีอยู่
มีเราก็ผ่านมาหลายร้านอยู่นะ
ที่บางกะเจ้าอะค่ะมันเป็นเหมือนเกาะเนาะ
จริงๆที่นี่อยู่เชียงใหม่ปะเนี่ย
เหมือนเชียงใหม่เหรอ
บางกะเจ้า
บางกะเจ้า อ๋อบางกะเจ้า
เออบางกะเจ้า
อ๋อก็คือบางกระบางกะเจ้า
เออเออบางกะเจ้ากะเจ้า
ถ้าเป็นอีสานล่ะบางกะเด้ บางกะเด้อบางกะเด้อบางกะเด้อที่นี่บางกะเจ้าได้มุกนี้
เออเออได้บอกคุณ
ขอบคุณสำหรับมุกแม่โจ้นะคะ
<laughs>
บางกะเจ้าซึ่งเขาบอกว่าเป็นปอดของกรุงเทพเนาะ
บางกะเจ้า ที่เนี่ยเหรอ
ใช่เขาเขียนว่าเป็นปอดของกรุงเทพอันนี้
เอาจริงๆเอาจริงๆไม่รู้จักที่นี่เออไม่รู้จักที่นี่
รู้จักเลย อันนี้คืออ่านรีวิวจากพันทิปมาว่าเขาปั่นจักรยานกัน
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือมันเป็นแบบสวนสาธารณะที่คนมาปั่นจักรยานอะเราอาจมาสูดอากาศสดชื่นอะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ปั่นมาเมื่อกี้ก็ดูชิลมากเลยนะ
ใช
คือ
่
ด้วยแบบว่าดูจากสภาพแวดล้อมของแบบว่า บ้านเรือนแล้วก็ที่อยู่อาศัยของคนที่เนี่ยดูแบบถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยดูร่มรื่นนะปั่นปั่นได้แบบว่ายาวๆเลยอะไม่ได้ร้อนอะไรมากแต่ถ้ากลางวันก็น่าจะร้อนอยู่
อืมใช่ อืมอืมอืม
แต่เหมาะกับสำหรับแบบช่วงเช้าเช้าดีนะเราออกตี 5
เออค่ะ
ดีไม่11 โมงมึง
ร้อนลืมเอาแว่นมาด้วยเอาแว่นมาแต่ไม่ได้เอาออกจากรถมาโอเค
ไม่ เพื่อ
เพื่อ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือที่นี่มีโรงเรียนมีโรงพยาบาลเนาะมีทุกอย่างบนนี้
ใช่ มี
อาหารเยอะ
โดนหมาไล่ด้วยไอ้เหี้ยเมื่อกี้
<laughs>
ปั่นแบบปั่นใส่สับตีนผีมากไอ้เหี้ยหมาจะไล่กูเออ
เออเออ จักรยานที่เราปั่นเป็นจักรยานแม่บ้านญี่ปุ่น
เป็นปั่นจักรยานแม่บ้านญี่ปุ่นใช่
ซึ่ง ก็ไม่แย่นะ
ก็ไม่แย่นะแต่ก็
แต่ก็แต่ เจ็บเจ็บไหม
เจ็บดาก
โอเคค่ะ
เออก็มีความหน่วงๆตรงนั้นอยู่
เออ
เออก็คือ
นี่พูดเก่งพูดเก่ง
เออกลับไปก็ต้องประคบประคบร้อนประคบเย็น
อยู่ศาลาการประเรียนพูดเก่งทันที
เออ
ทีนี้มดวันนี้ไม่ไปชุมพรไม่ไปไหน
ได้ ไม่ไป
ไม่ไปไหนทั้งนั้นจะไปปัดบางกระเจ้า
ไม่ มาปั่นที่นี่ดีกว่า
ใช่ค่ะทุกคน
เออ
ทีนี้วันนี้เวลาเหลือเยอะ หนึ่งวันหนึ่งวันกับกวางและมด
เยอะใช่
ซึ่งเราออกตั้งแต่ตี 4ไม่ตี 5
ตี 5ตี 5ครึ่ง
ตี 5เป๊ะเวลาตรงเวลาเราทุกสองคน
เออใช่ไม่อะมันตรงเวลามันมาก่อนเวลาด้วยเออบางทีมันยังแต่งตัวไม่เสร็จมันก็มาแล้วมาจอดรอ
มาถึง เราจอดรอที่ลาดพร้าวนะคะแล้วก็เรามาถึงที่นี่ประมาณ
เออ
6:30 เนาะ
ไม่กูไม่ได้ดูเวลารู้แต่กินข้าวผัดเซเว่น
ดู 6:30แล้วก็กินอาหารเซเว่นแล้วก็ข้ามมานี่ประมาณ
ผัดเซเว่น
7 โมง 7:10 นิดๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จากนั้นก็ปั่นปั่นปั่นเนี่ยตอนนี้ กี่โมงแล้วมดดูนาฬิกาสิ
8 โมงตรง
8 โมง เห็นไหมคะทำเวลา
เวลา
วันนี้
มันต้องเวลาโจ๊กต้องมาแล้วล่ะตอนเนี้ย
แสดงว่าอะไรนะ
<laughs>
ซึ่งสรุปแล้วคือเรามีเวลาเหลือเยอะมากเราก็ต้องหาร้านนวดวันนี้
โจ๊กต้องมา ใช่วันนี้เราจะไปนวดกัน
ซึ่งจะบนเกาะหรือนอกเกาะไม่รู้
ขอนวดลวดนาบได้ไหม
รู้นะ รู้นา
นวดนาบ
ใช่ค่ะ
นวดนาบด้วยค่ะ
โปรโมทอะไรดีโปรโมทวงดนตรีและเพจบาริสต้าของมด
โอ้โห
โอ้โหยังโอเคยัง
ยังยังพักบาริสต้าไว้ก่อน
ตอนนี้นะคะกวางกับมดก็มานั่งเล่ากันที่ศาลาการประเรียน <laughs> ช่องวอล์ก กำลังหัดทำกาแฟอยู่คนนี้ทำกาแฟเป็นแล้วนะคะ
เออ
ติดตามแบรนด์กาแฟและร้านกาแฟสักอย่างเราหรือจะขายอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะแต่เป็นเกี่ยวกับกาแฟแน่นอนของมดนะคะ
เออ ใช่
มดจะชำนาญมากเรื่องกาแฟซึ่งมดจะกินกาแฟชื่อว่า
ชื่อ หดหูคาเฟ่
<laughs>
ยิ่งกินยิ่งกินยิ่งหดหู
ได้ ใช่ค่ะ
ยิ่งกินยิ่งขมขื่น
อาจจะหดหู
หดหู
หดหูมาแล้วมากินแล้วสดชื่นก็ได้นะคะ
อืม
เมนูมีอะไรบ้างคะ มี สดชื่นไม่จริง ลาเต้สดชื่นไม่จริง
ใช่มีระดับเมล็ด เดี๋ยวเราเริ่มพูดออกไปนอกทะเล
อะไรคนชอบดูอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ ของกวางก็ยังทำไม่เป็นนะใช้เครื่องล็อกยังทำไม่เป็นเท่าไหร่แต่ก็พอทำได้แล้วค่ะ
ทำไมถึงใช้เครื่องร็อกเพราะเราเป็นชาวร็อก
เป็นเพราะเราเป็นชาวล็อกเพราะว่ามดบอกให้ซื้อ
ล็อกอะไรล็อกก่อน
ล็อกออย
ล็อกอี
ล็อกควีน ล็อกอีล็อกออยค่ะ Queen of Leon นะคะ ไปไกลแล้ว หิวข้าวไหมยังไม่หิวไม่หิวหรอกเพิ่ง 2 ชั่วโมงโอเค
ยังไม่หิวยังไม่หิว ตอนนี้นั่งพักดาบ
ก็ติดตามต่อไปนั่งพักก่อน จอดพักกินกาแฟนะคะก่อนกลับทริปแบบเร็วๆ อ๋อมีขนมด้วย มีผักด้วย มีผัก มีผัก มี นม มีโยเกิร์ต มีเค้ก
เอาอเมริกาโน่เย็นค่ะ
คุกกี้ก็มี
มาเอาอะไร
อะไรอ่ะ โอ้มีเทียน
อันนี้ใส่เป็นแก้ว take ใช่ไหมคะ แค่ใส่เป็นแก้ว take away ใช่ไหมคะ
เหมือนร้านมึงไหม มึงเราก็จะกินอิ่มก่อน ทัฟเฟิลช็อกโกแลตเค้ก ชื่อร้านสบาย มึงดูดิเขาทำสวยมากเลย แยกขยะ มีปลูกผักด้วย ชื่อร้านสบายดีคาเฟ่นะคะ แวะกินก่อนกลับทำเวลาสุดๆ ได้แล้วค่ะ หลอด อ๋อ อยู่นี่ ได้นี่ค่ะทุกคน อเมริกาโน่ ร้านชื่อสบายดีคาเฟ่นะคะ ชื่อจำง่าย นี่ค่ะ มาแล้ว โอนจ้ะ เราไม่กินเค้กไม่กินอะไร มึงใจอ่ะ มาแล้วค่ะทุกคน มอคค่ามิ้นท์นะคะ เรากลายเป็นคนต้องถ่ายวิดีโอตลอดเวลา อะไร
EDC
ทุกคนคะ เราถึงท่าเรือแล้วค่ะ กลับมาแล้ว ค่าเรือเท่าไหร่เมื่อกี้5 บาท
5 บาท5 บาทเราเข้าใจ
ค่ะไป ค่ะ
ว่ากี่บาทนะ
30คนละ ปรากฏว่าคนละ5 บาท
ละ5 บาทเราฟังหูเราตึง
เออหูตึงด่าคนหูตึง5 บาทเองค่ะ ไปกลับใช่ไหม ไม่แพง
ไปกลับ 10 บาท
ไปกลับ 10 บาท โอเคค่ะ นี่ค่ะทุกคน เมาส์มอยสนุกไหมวันนี้สนุกอยู่เนาะ
สนุกแต่จักรแลเปียก
เรากลับมาถึงท่าเรือ9 โมงเท่าไหร่หมด9 โมงตรง
9 โมง
เท่าไหร่วะ
9 โมงเอา เดี๋ยวนะ บอก
บอกค่ะ
มันบอกว่ากูออกกำลังกายสำเร็จเอ้ย10 โมงอีก2 นาที10 โมง10 โมงพอดี
10 โมงโอเคค่ะ สรุปว่า
ว่ามันมีความขาสั่นนะเห็นว่า
กลัวอะไร
ขาสั่นแบบไม่ได้กลัวปั่นจักรยานแค่ขาสั่น
เหนื่อย ทุกคนคะ เราใช้เวลานะคะ ออกจากบ้านนะคะ ออกจากบ้านตอนตี 5มารับมดตี 5 ตี 5:30แล้วก็มาถึงท่าเรือประมาณ7 โมง 7 โมง7 โมงนิดๆ เริ่มปั่นจักรยานตอน7 โมง ครึ่ง
ขับใช่ไหม
เออ กูขับ แล้วก็ <laughs> อุ้ยมึงเราสวยเนาะ สวย โอเค
สวย ชมกันเองด้วยนะมึง
เป็นคนสวยสองคน อ่ะ ทีนี้ แล้วก็ปั่นเสร็จกลับมาถึงท่าที่บางนาค่ะ ประมาณ10 โมงเป๊ะใช่ไหมมด
ใช่10 โมงเป๊ะเลย
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับการปั่นจักรยานมีความขาสั่น
ขาสั่นอะตอนเนี้ยเออขาสั่นเฮีย
มึงขาสั่นเหรอ เดี๋ยวกูขับให้ เปลี่ยนตากัน
เออ
ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขาสั่นแล้วก็เดินดอกแดก
<laughs>